พามาคลองสระบัวนะคะมื้อนี้นิชาพามาคลองสระบัวคลองสระบัวที่น้อยๆนะคะ แล้วก็มีบัวสีชมพูอยู่ตรงบริเวณขอบสระนั่นคือคลองบัว ความกว้างบ่เยอะนะคะ แต่ว่ายาวค่ะยาวไปแล้วกับยีบัวเริ่มเกิดแล้วนะคะเดี๋ยวนิชาสิพาไปเบิ่งเลยค่ะ บัวที่อยู่ในคลองนี้นะคะ ไปกันเลย บัวดอกนี่ก็สวยงามแฮงเลยดูสิคะสวยงามมากๆเลยนะคะพามาชมดอกบัว ดอกบัวที่สวยงามในคลองสระบัวนะคะ มีเห็นอยู่เยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเกิดแล้วก็สวยค่ะ สวยดูสิคะสวยงามมากๆนะคะโยกเยกไปโยกเยกมาตามแรงลมนะคะ แต่ก็คงสวยงามนะคะนิชาก็เอามาให้เบิ่งนะคะเอาบรรยากาศสบายๆนะคะคลองสระบัวมีหลายมุมหลายแจค่ะที่เฮาสิได้เห็นมุมสวยๆงามๆของหนองบัวนะคะ ดอกบัวดอกนี้ดอกใหญ่แห้งค่ะ แล้วก็สีสันสดใสแม้ว่ายามเย็นแล้วแดดบ่มีแล้วนะคะแต่ลมลดตกแล้วดอกบัวก็ยังคงสวยอยู่ค่ะ นี่เอาบรรยากาศคลองสระบัวมาให้เบิ่งนะคะ สวยงามอีหลีดอกนี้ดอกใหญ่แล้วก็ตุ้มสดใส มีไม่มากแต่ก็มี มีไม่มากแต่ก็มีแล้วก็สวยด้วยนะคะ ดูสิคะอู้ยสดชื่นเนี่ยค่ะ เวลาเห็นใบบัวซึ่งมีน้ำไหลลงมาตรงนี้เนาะนะคะ ตกลงมาใส่แล้วก็มีดอกบัว สีสดๆแบบนี้นะคะ สีสดๆแบบนี้สวยงามไม่แง่งเลยค่ะ ดูสิคะสวยงามมากๆเลยนะคะดิฉันก็อยากให้ทุกคนได้เห็นดอกบัวที่สดใสแล้วก็สดชื่นเนาะค่ะเห็นดอกบัวที่สดใสแล้วก็สดชื่นอดใจบ่ได้ที่เชยชมนะคะเอาความสวยงามมาฝากแก้มเย็นๆนะคะค่ำคืนแล้วก็ยังคงสวยงามคือเก่า ดูสิคะเสียงแมลงร้องเสียงนกเสียงเขียดร้องเบาๆนะคะก็ชวนให้มีความสุขเนาะค่ะกับธรรมชาติต่างๆบรรยากาศสบายๆยามเย็น เห็นดอกบัว เห็นคลอง เห็นน้ำเห็นฝนตกลงมาใส่ใบบัว สดชื่นมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคนที่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็สะกิดฮอดแม่นบ่คะบรรยากาศสดใสสดชื่นแห้งๆค่ะ เห็นบ่คะหยดน้ำหล่นลงใบบัว สวยงามไปอีกแบบหนึ่งโลกสีเขียวโลกสีชมพูนะคะดิชาก็เอาบรรยากาศสบายๆของโลกสีชมพูโลกสีเขียวของคลองสระบัวมาให้เบิ่งนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย ดอกบัวชมพูความสวยงามของดอกบัวชมพูยามเย็นๆค่ะไม่ชมเหมือนเดิมนะคะ ดอกน้องดอกบัวก็ยังคงมีความสดชื่นแจ่มใสหลังฝนตกในวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 นะคะ ดูสิคะฝนตกลงมาน้ำเต็มนะคะ สวยงามมากๆนะคะ มองไปกะสวยแล้วก็ดูสดชื่นน้ำในใบบัวดูสิคะน้ำในใบบัวนะคะที่เห็นเป็นเม็ดสีใสๆนะคะ สวยๆนะคะ น้ำบนใบบัวน้ำหล่นบนใบบัวนะคะโอ้โหนะคะก็สวยงามไปอีกแบบมองแล้วก็สดชื่นเนาะค่ะน้ำที่หล่นบนใบบัวเป็นจุดใสๆนะคะ มองไปสะท้อนตางามมากๆเลยค่ะ ทุกๆคน งามจริงๆ ดูสิคะงามจริง ๆ นะคะดิชาเอาบรรยากาศสบายๆมาให้เบิ่งนะคะ ในกลองบัวนะคะกองบัวที่มีบัวสีชมพูนะคะค่อนข้างสิอยู่หลายเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคน ดูสิคะบรรยากาศค่อนข้างสดชื่นเลยนี่เป็นคลองอีกมุมหนึ่งนะคะคลองก็จะเป็นคลองที่บกกว้างแต่ว่ายาวนะคะ เห็นบ่คะน้ำก็อยู่ในใบบัว ดอกบัวกำลังชูช่อสวยงามบ่ทันหลายค่ะ แต่ก็เริ่มออกแน่แล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ามีน้ำมากก็สดชื่นแจ่มใสนะคะ เห็นบ่คะสดชื่นมากๆเลย บรรยากาศคลองสระบัวมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ ดอกบัวก็เป็นดอกไม้ที่สวยงาม ไปอยู่ที่ไหนเกิดตรงไหนก็สวยงามค่ะ ดูสิคะสวยงามจริงๆเลยนี่นะคะ เอาดอกบัวเอาสระบัวมาให้เบิ่งคลองชมพูนะคะ ดอกบัวไก่บานนิชาแถวบานนิชาก็มีหลายหนองนะคะหนองบัวสีขาวบัวสีชมพูนะคะ แล้วก็บัวสีก็มีด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นขนาดไม่ใหญ่นะคะหนองนี่นะคะ